ขอเชิญท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี รับฟังเรื่องราวผีๆในต่างแดน ที่จะทำให้คุณ
เรื่องราวที่ก้อยได้หยิบยกมาเล่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวชาวอินเดีย เธอมีชื่อว่าไอลา เธอบอกว่าเธอเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณมาก่อน ไม่เคยเชื่อเลยจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์พบเจอกับสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเอง แต่อยู่มาวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่น่ากลัวเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของเธอ นั่นก็คือแม่ของเธอเอง เรื่องราวที่แม่ได้เล่าให้ไอราฟังทั้งหมด มันทำให้มุมมองความเชื่อเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม่เล่าว่าวันที่เกิดเหตุเป็นวันที่แสนจะธรรมดาที่แม่ต้องไปทำงานเหมือนอย่างเช่นเคย แม่ของไอลาทำงานเป็นพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในเมืองโกกาตา รัฐเบงกอลตะวันตก ในวันนั้นแม่มีเข้าเวรเย็นและวันรุ่งขึ้นก็ต้องมาอยู่เวรเช้าอีกด้วย แม่ของเธอจะพักอยู่ที่โรงพยาบาลที่ห้องพักที่โรงพยาบาลจัดเอาไว้ให้ โดยอยู่กับเพื่อนพยาบาลอีกหนึ่งคน ถ้ากลับบ้านตอนดึกหลังเลิกงานก็จะดูอันตรายเกินไป และจะต้องเสียเวลาเดินทางกลับไปในเวรเช้าอีกด้วย ในระหว่างช่วงเย็นที่แม่กำลังทำงาน ก็มีคนไข้ต้องดูแลจำนวนหลายคน ดูแลคนไข้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเวลาเลิกงานของเวรเย็น คือเวลาห้าทุ่ม อยู่ๆแม่ก็รู้สึกว่ามีไข้ไม่สบายขึ้นมา มันแปลกมากๆ แต่แม่ก็ไม่ได้ประหลาดใจ แม่เป็นคนที่มีเซนส์ เวลาที่จะเจออะไรที่เกี่ยวกับภูตผีวิญญาณ แม่ก็มักจะเกิดอาการที่ไม่สบายขึ้นมากระทันหันแบบนี้ ด้วยความเชื่อของแม่กับความผิดปกติที่เกิดขึ้น แม่จึงสวดมนต์บทสั้นๆ เผื่อว่าจะดีขึ้น หลังจากนั้นแม่จึงได้บอกเพื่อนร่วมงานว่าไม่สบาย จะขอตัวกลับห้องพักและไปนอนพักก่อน เผื่อว่าอาการจะดีขึ้น เพื่อนร่วมห้องพักของแม่มีเข้าเวรทำงานในตอนกลางคืน จึงทำให้คืนนั้นแม่ต้องนอนอยู่ห้องเพียงคนเดียว แม่กลับไปถึงห้อง อาบน้ำและรีบเข้านอน แม่นอนหลับไปได้ตามปกติ จนกระทั่งเวลาตีสอง แม่ได้ยินเสียงประตูทางเข้าห้องนอนของแม่ มันค่อยๆเปิดออก แม่แปลกใจว่าทำไมมีเสียงประตูเปิด เพราะแม่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมปิดประตู แต่แม่ก็คิดในแง่ดีว่า อาจจะเป็นเพราะอาการป่วยจึงทำให้แม่มีอาการเบลอจนลืมปิดและล็อกประตูก็อาจจะเป็นไปได้ แม่จึงลืมตาขึ้นมาว่าจะลุกขึ้นไปปิดประตู แม่พลิกตัวกลับมาในท่านอนหงาย จากท่าที่นอนตะแคงทางด้านขวาในตอนแรก แม่ก็ได้เห็นว่ามีใครบางคนเดินเข้ามาในห้อง ร่างร่างนั้นสวมเสื้อคลุมสีขาวเหมือนกับชุดกราวยาวของหมอ พร้อมกับมีหูฟังที่หมอใช้ตรวจคล้องคอมาด้วย แม่คิดว่าอาจจะเป็นหมอเวรตามมาดูอาการของแม่ โดยมีเพื่อนพยาบาลที่อยู่ห้องนอนเดียวกันพาเข้ามา เพราะแม่ได้บอกเพื่อนร่วมงานทุกคนแล้วว่า แม่ป่วยจึงอยากขอกลับมาพักก่อน แต่อยู่ๆบรรยากาศรอบๆห้องก็เย็นขึ้นมา ราวกับว่าในห้องเปิดแอร์ แต่จริงๆแล้วห้องแม่มีเพียงพัดลมตัวเดียวเท่านั้นที่แม่เปิดอยู่ แม่สังเกตเห็นว่าทุกย่างก้าวที่หมอเดินเข้ามาหา ใบหน้าของหมอเริ่มเปลี่ยนไป และมีสิ่งที่แปลกประหลาดมากๆเกิดขึ้นตามมานั่นก็คือ หน้าตาของหมอนั้นเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็นใบหน้าของทุกคนที่แม่รู้จัก และอยู่รอบๆตัวของแม่ รวมไปถึงมีใบหน้าของไอลาเองอีกด้วย มาถึงตอนนี้แม่ไม่สามารถขยับตัวได้ ราวกับว่าตัวของแม่กลายเป็นหินไปแล้ว แม่ไม่สามารถส่งเสียงร้องให้ใครเข้ามาช่วยได้เลย แม่มีความคิดหาเหตุผลอยู่ในหัว เกี่ยวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าว่ามันคืออะไร แม่จึงนึกขึ้นมาได้ หรือว่าเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นมาจากอาการประสาทหลอนที่มาจากพิษไข้หรือเปล่า แม่จึงลองหลับตา เผื่อว่าร่างร่างนั้นจะหายไป แต่เมื่อแม่ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าร่างร่างนั้นก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม หมอร่างนั้นไม่ได้พูดหรือสื่อสารอะไรกับแม่ออกมา ร่างร่างนั้นได้ยื่นมือมาจับที่หน้าผากของแม่เหมือนกับกำลังวัดอุณหภูมิของร่างกาย มาถึงตอนนี้แม่ก็เริ่มสับสนแล้วว่านี่คือหมอจริงๆหรือเปล่าเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ในระหว่างนั้นแม่ก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมา ในทันทีที่หมอร่างนั้นเอามือมาแตะที่หน้าผากของแม่ แม่จับความรู้สึกได้ว่า หมอมีมือที่เย็นมากๆ มือเย็นจนแม่ทนไม่ไหว แม่จึงพยายามที่จะหันหน้าหนีมือของหมอคนนั้น แต่แม่ก็ต้องตกใจกลัว เพราะหมอเปลี่ยนมือมาบีบที่คอของแม่ แม่เริ่มหวาดกลัวขึ้นมา นี่ไม่น่าใช่หมอที่จะมาดูอาการป่วย น่าจะมาฆ่าแม่ให้ตายมากกว่า ใบหน้าของหมอก้มเข้ามาใกล้แม่มากขึ้น มากขึ้น จนแม่เห็นหน้าของหมอได้อย่างชัดเจน หน้าของหมอยังคงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ วนเวียนเป็นหน้าของคนที่แม่รักและรู้จัก ซ้ำไปซ้ำมา แม่พยายามที่จะกรี๊ดและร้องให้คนช่วยอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้เลย แม้แต่เสียงกระซิบก็ตาม แม่จึงเริ่มตั้งสติ นึกถึงองค์เทพหนุมานที่แม่นับถือ ซึ่งแม่มีรูปปั้นองค์เทพขนาดเล็กเก็บเอาไว้ในกระเป๋าที่อยู่ข้างๆเตียง แม่พยายามสู้กับแรงของหมอคนนั้นที่ตรึงร่างกายของแม่เอาไว้ จนกระทั่งขยับแขนได้ แม่ก็รีบเอามือไปคว้ารูปปั้นองค์หนุมานมาถือเอาไว้อย่างเร็ว และทันทีที่องค์เทพหนุมานมาอยู่ในมือของแม่ ร่างของหมอร่างนั้นก็ได้ส่งเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน และทันใดนั้นร่างของหมอก็ได้จางหายไปในอากาศ เมื่อแม่เห็นแบบนั้น แม่จึงรีบวิ่งออกจากห้องนอนไปข้างนอก โดยได้นำรูปปั้นขององค์เทพหนุมานติดตัวไปด้วย แม่วิ่งไปตามทางเดินของหอพัก มีจุดหมายไปที่ห้องพักของเพื่อน ที่เป็นพยาบาลคนหนึ่งที่แม่รู้จัก เธอก็เพิ่งออกเวรมาจากเวรเย็นเป็นเวรเดียวกันกับแม่ เมื่อวิ่งไปถึงหน้าห้องของเพื่อนพยาบาล แม่ก็เคาะห้องเรียกให้เพื่อนมาเปิดประตู เพื่อนของแม่มาเปิดประตูด้วยอาการงวงเงียของคนเพิ่งตื่น แม่จึงขอเข้าไปในห้องของเพื่อน เพื่อนพยาบาลถามแม่ว่า เกิดอะไรขึ้น มีอะไร ใครทำอะไรมา ทำไมมีสภาพเป็นแบบนี้ ในตอนนั้นสภาพของแม่ก็คือ ผมยุ่งเหยิง เหงื่อโซมกาย แถมยังดูเหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง แม่จึงเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่แม่เจอมาให้เพื่อนฟังอย่างละเอียด เพื่อนฟังเรื่องราวของแม่ไปก็ตกใจตามไปด้วย เพื่อนบอกแม่ว่า เธอก็มีประสบการณ์เจอผีแบบแม่เหมือนกัน แถมบางครั้งเธอก็ยังเจอเหตุการณ์ไฟเปิดปิดเอง เสียงประตูปิดเองดังมากๆในห้องนอน คืนนั้นทั้งคืน แม่จึงได้ขอนอนหลบผีพักอยู่กับเพื่อนตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น ฟ้าสว่าง แม่จึงได้กลับห้องของแม่และโทรไปขอลาหยุดงานกับหัวหน้าพยาบาล โดยเป็นการลาพักร้อนหลายวัน และเดินทางกลับบ้าน แม่ไม่ไหวแล้ว โดยมีพ่อของไอลามารับ แม่ไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปทำงาน แถมอาการไข้ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย เมื่อกลับมาถึงบ้าน แม่พยายามที่จะทำตัวให้ดูเป็นปกติมากที่สุด เพื่อไม่ให้คนในครอบครัวรู้ว่า แม่ไม่สบาย จะได้ไม่ต้องมาเป็นห่วง แต่แม่ก็มีอาการเหมือนกับว่ากำลังกังวลอะไรบางอย่าง จนไอลาสังเกตได้ ไอลาจึงถามแม่ว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่า แม่ดูมีความลังเลออกมาอย่างเห็นได้ชัด แต่ไอลาก็ได้ถามแม่ไปอีกครั้ง จนแม่ยอมที่จะเปิดใจเล่าเหตุการณ์ที่แม่ไปเจอมาให้ไอลาได้ฟัง ไอลาฟังไปก็รู้สึกกลัวไปด้วย ไอลารู้สึกเป็นห่วงแม่ที่ไปเจอเหตุการณ์น่ากลัวแบบนั้นมา ทั้งๆที่ไอลาก็รู้อยู่แล้วว่าแม่เป็นคนมีเซนส์ แต่ครั้งนี้มันน่ากลัวเกินไปจริงๆ หลังจากที่หมดช่วงระยะเวลาของวันที่ลาพักร้อน แม่ก็ได้กลับไปทำงานที่โรงพยาบาลนั้นเหมือนเดิม แต่แม่ก็ไม่เคยที่จะออกไปไหนหรืออยู่ที่ห้อง โดยห่างจากรูปปั้นขององค์เทพหนุมานเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม่ไม่ได้ตามหาความจริงเกี่ยวกับผีหมอคนนั้น เพราะนั่นคือโรงพยาบาล มีคนเกิดเจ็บตายอยู่ทุกวัน จนแม่รู้สึกว่าคงไม่จำเป็นที่จะต้องหาคำตอบอะไรอีกแล้ว ไอลาบอกว่าประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวสำหรับแม่และตัวเธอมากๆ จนไอลาไม่อยากจะไปที่โรงพยาบาลที่แม่ทำงานอยู่อีกเลย
ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องผีในต่างแดนกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ